หายใจเข้าลึกๆพนมมือขึ้น สาธุให้ตัวเองพร้อมกันหนึ่งครั้ง สาธุ สาธุขอบคุณพระอาจารย์ภูมิพร้อมกันหนึ่งครั้ง สาธุ เด็กๆที่รักครับพนมมือนั่งหลังให้ตรงพูดตามพระอาจารย์ความสุข ขอเสียงดังกว่านี้ความสุข ของเด็ก คือการ ได้เล่น ความสุข ของวัยรุ่น คือการ ได้รัก ความสุข ของผู้ใหญ่ คือการ ได้ทำงาน ความสุข ของคน สูงวัย คือการ ได้พูด ถึงความหลัง ฉะนั้นครับพระอาจารย์ขออนุญาตมอบความสุขให้พวกเราก่อนพระอาจารย์นับถอยหลัง3 ถึง 1ยืนขึ้นให้ไว เตรียมตัว3 2 1หรือยัง ยัง พนมมือพูดตามพระอาจารย์เรา เป็นเด็ก ต้องรู้จัก รอ ไม่เอาแต่ ใจ รับผิดชอบตัว เอง เราเป็นเด็ก ไม่เอาแต่ใจ รู้จักรอ รับผิดชอบตัวเอง ยกมือขึ้นสองข้างสูงสูงชูมือสองข้างกำแบ กำแบ แบ แบอยู่กำ แบ แบ แบอยู่นะครับเอ็นตัวตามมือพระอาจารย์ มือพระอาจารย์ตรงไหนเอ็นตัวตาม รับผิดชอบตัวเอง ไม่เอาแต่ใจ รอบนี้ไวขึ้นอุ๊บ ไงหลัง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 เอ็นตัวตามมือนี่ นอนลงไปเลย นอนลงไปนอนลงไปพนมมือเดี๋ยวพระจะให้พร แต่ดาดาแต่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  ลุกขึ้นนั่ง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง รอบนี้เอาจริงจับคนช้านั่งหลังตรงชูมือขึ้นสองข้าง เอ็นตัวตามมือ มือพระอาจารย์อยู่ไหนคะ ชี้ ไม่ใช่แค่เด็กนะผู้ใหญ่ก็โดนหลอก เดี๋ยวฟ้า จื๊บ มือ ปุ๊บ รอบนี้ครั้งที่สองเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการครั้งที่สามเรียกว่า หนูมองหน้าพระแล้วบอกโง่หนูมีอะไรกับพระหรือเปล่าลูก ไม่มีใช่ไหมลูกปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือยกมือซ้ายขึ้นมา ทำมือโป่งๆแบบนี้ พระอาจารย์จะใช้สองมือลูกนี่ ยกมือขวาขึ้นมาโป่งๆปรบมือ ปรบมือปรบมือ ยัง ปรบมือปรบมือปรบมือ ยัง พระอาจารย์นับถอยหลัง3 2 1ยืนขึ้นได้ไวเตรียมตัว3 2 3 2 1ยืนหลังอาสนะ ยืนหลังเบาะยืนหลังเบาะถอยหลังลงไปยืนหลังเบาะชึบ ยืดตัวตรงปุ๊บ เอามือตะหัว ไหล่ เอว พนมมือ รูปดอกบัวตูมยืนหลังตรง เก็บมือมือซ้ายอยู่ตรงสะดือมือขวาประกบไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้ายาว หายใจเข้าลึก หายใจเข้ายาว ลึกๆระวังตดออกมานะลูกนะ เหม็นนะลูกนะ หายใจเข้าอุ๊บ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยกมือขึ้นสองข้างพนมมือ พนมมือบนเหนือศีรษะนี่จากนั้นกระเหย่งปลายเท้า ค้างไว้10 วิ 10 9 4 3 2 1 0เงยหน้าขึ้นยกมือออกสองข้างกางปีกออกมากางแขน จงโบยบินให้เหมือนนก นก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 ทำยังไงนี่นี่ ยืนตรงๆจงแปลงร่างเป็นน้องแมว แมวแมวแมว แมวแมวทำไงแมวทำไง จงแปลงร่างเป็น น้องช้าง ช้างร้องช้างร้องยังไงลูก ดีมากปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอามือตะหัว ไหล่ เอวพนมมือ พระอาจารย์นับถอยหลัง3 ถึง 1นั่งลงให้ไวจับคนช้า3 2 หนึ่ง เอามือตะหัว ไหล่ เอว พนมมือ เก็บมือ นั่งหลังตรง พระอาจารย์ขอความสงบนิ่ง1 นาที 5หลังตรง 4หลับตา สาธุพระอาจารย์ขอเสกมือพระอาจารย์เป็นมือกายสิทธิ์ใครนั่งหลังไม่ตรงไม่หลับตาพระอาจารย์จะเดินไปหา เอามือไปเบิร์ดกระโหลก ให้หัวโนเลย5หลังตรง 4หลับตา 3ส่งเสียงแห่งความเงียบ 2กลับมาอยู่กับลมหายใจ 1 0มีคนนั่งหลังไม่ตรง มีคนยังไม่หลับตา ขออภิวาทก้มกราบพระสัมพุทธสุวิสุทธิ์งดงามกระจ่างใส ขอนอบน้อมพระธรรมอันอำไพ ศาสตร์ส่องใจให้รู้แจ้งเห็นความจริง ขอวันทาคารวะภิกษุสงฆ์ผู้ดำรงทรงศีลสืบศาสนา เจริญพรมีสุขท่านที่มาชาวประชาที่น่ารักผู้ใฝ่ธรรม กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระราชญาณกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้าแห่งนี้ขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูปขอความสุขสวัสดีจงสถิตแด่คุณโยมทุกท่าน เด็กๆที่รักครับวันนี้พระมากี่รูป2 รูปพระมากี่องค์2 องค์พระมากี่ตัว พระสงฆ์เรียกเป็นรูปเป็นองค์หรือเป็นตัว นี่ ไอแม็กเคยบวชเณรมาแล้วไอแม็กครับพระสงฆ์เรียกเป็นรูปเป็นองค์หรือเป็นตัว สุดยอดมากลูก พระอาจารย์ภูมิใจในตัวหนูมากลูก สามเณรที่รักครับนี่ สามเณรที่น่ารักครับนั่งหลังตรงนี่เก่งมากลูกพระสงฆ์เรียกว่าเป็น รูปนี่เก่งมากปรบมือหน่อยครับ พระอาจารย์รูปนั้นมีชื่อว่าพระอาจารย์ภูมิพระอาจารย์ภูมิพระอาจารย์ภูมิพนมมือขึ้นสาธุให้พระอาจารย์ภูมิพร้อมกันหนึ่งครั้งสาธุส่วนพระอาจารย์รูปนี้มีชื่อ ว่าพระอาจารย์ใส่แว่นเยี่ยมมากลูก แล้วตอนนี้ลูกเป็นพระอาจารย์อะไร พระอาจารย์ไม่ใส่แว่นเก่งมากลูก พระอาจารย์รูปนี้มีชื่อว่าพระอาจารย์โกโก้โกโก้โกโก้อย่าเผลอเรียกโจโจ้นะลูกนะ โจโจ้นี่เป็นชื่อน้องหมาที่กุฏิพระอาจารย์นะลูก ครับ
โกโก้ก็
ได้ครับหิวใช่ไหมลูกหนูจะกินพระอาจารย์ใช่ไหมลูกใช่ครับพระอาจารย์มีชื่อว่าอะไรครับ อะไรนะ เอ๊ะพระอาจารย์ดินใครเรียกโจโจ้นะลูกนะ พระอาจารย์ชื่อโกโก้นะครับมองถัดมาฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือคุณโยมที่นั่งอยู่เป็นผู้หญิงใส่เสื้อขาวชื่อคุณโยมงามเนตร อาตมาไม่เกี่ยวนะโยมนะ เดี๋ยว ถ้าโยมเนตรยังเรียกป้าเนตรแล้วป้าด่าอาตมานี่ คุณโยมท่านถัดไปที่ถ่ายวิดีโอของเราซึ่งจะออกอากาศในช่องประตูกับช่องหน้าต่างนะลูกนะ หนูไปดูได้ผ่านช่องตู้เย็นนะลูก ชื่อคุณโยมท่านต่อไปคือคุณโยมป้าดา อบอุ่นนะโยมนะลูกหลาน สาธุให้โยมป้าดาหน่อยครับสาธุคุณโยมที่ถัดมาที่ถ่ายกล้องถ่ายรูปเวลาคุณพี่ถ่ายรูปเราเราก็ยิ้มไหนลองยิ้มสิ ยิ้มให้น่ารัก <laughs> ทำไมหนูยิ้มหน้าสยองจังอะลูกน่ารักน่ารักยิ้มไม่เห็นฟันนี่คุณโยมท่านนี้ชื่อว่าคุณโยมพี่ โอนี่สาธุโยมพี่โอนะครับ อาตมาสับสนระหว่างป้าโอกับป้าปองแปง ทำไมนี้เรียกว่าพี่โออ่ะ น้าโอนะนี่ ส่วนพี่ของเราอีกรูปหนึ่งกำลังเกาะประตูอยู่ลูกเป็นสามเณรลูกนี่อยากเข้ามากับเขานะลูกนะ นี่ สามเณรอะไรลูกสามเณรรถถังสาธุสามเณรรถถังหน่อยครับนี่ บวชพร้อมเพื่อนนะแต่ยังไม่สึกนี่ฝั่งซ้ายมือเราหันมาหันมาหันมาฝั่งนี้นี่คุณโยมป้า รปภ.แนะนำตั้งแต่วันแรกเลยยังจำได้นี่พนมมือขึ้นพูดตามอาจารย์สวัสดีครับ คุณยายเอ็ก ไม่ธรรมดาคุณยายเอ็กนี่เด็กเรียกคุณยายตอนนี้เรียกว่ายาย ถัดมานี่คุณโยมนี่สวยๆเลยนี่หน้าตาแบบนี้เพิ่งอายุ14ลูก ต้องเรียกพี่ใช่ไหมลูกนี่ คุณโยมท่านนี้เรียกว่าพี่อ้วน ไม่ใช่ ป้าอ้วน พระอาจารย์ให้หนูเลือกลูกระหว่างหนึ่งพี่อ้วนสองป้าอ้วนสามคุณยายอ้วน พนมมือขึ้นสวัสดีครับคุณยายอ้วน เยี่ยม นั่งหลังให้ตรง นี่เดี๋ยวคุณยายอ้วนจะพาพวกเราปฏิบัติ แล้วก็พาเล่นเกมนะลูกนะ คุณยายท่านถัดมาทางด้านซ้ายมือ นี่ มองสิ มองคุณยายสิ เห็นหน้าตา คุณอะไรดี คุณทวด
แบบนี้ตั้งใจจ่ายดีกว่าลูก
ครับ อ๋อปรบมือให้หน่อยครับ นี่มีการไล่ระดับขั้นตอนเครือญาตินะลูกนะ พนมมือขึ้นหันหน้าไปหาคุณยายทวด สาธุสวัสดีครับ นี่หันมาอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งมาแล้วนี่ คุณป้า คุณป้าใส่แว่นโลกนี่ คุณยายดีกว่าใช่ไหมโลกนี่ พนมมือขึ้นพูดตามอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณยาย หนูดีมากเลยลูกหนูอยากกินขนมอะไรลูก หนูนี่หนูชื่ออะไรลูกเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวพระอาจารย์เลี้ยงขนมนะลูกนะนี่หนูดีมากเลยอันนี้เรียกว่าอะไรลูก หลวงตาโกโก้ ผู้พิชิตพันศพหนูยังจำได้อีกเหรอลูก โจโจ้นะลูกนะเอา ครับใช่ครับนั่งหลังให้ตรง พนมมือ เก็บมือมือซ้ายหงายขึ้นมือขวาประกบวางไว้ที่หน้าตักนี่ถ้าพระอาจารย์บอกท่านั่งให้เก็บมือถ้าพระอาจารย์บอกท่ายืนให้แบบนี้ ทั้งหมดทราบ ถ้านั่งให้เก็บมือแบบนี้ถ้ายืนให้เก็บมือแบบนี้ นั่งหลังให้ตรง